คุณผู้ชม เราเห็นสถานที่ ปลาเห็ดริเวอร์ฟร้อนท์ของพี่หนุ่ม สันติสุขแล้วนะคะ อยู่ในเขตของตำบลตลาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ นี่จะอยู่ไม่ไกลกับทาง เอ่อวัดตันเจ็ดช่อคุณผู้ชมนี่เห็นแล้วนะคะ ขับรถมาจนเจอค่ะคุณผู้ชม นี่นะคะ สถานที่จอดรถกว้างขวางค่ะ นู่นนะคะ โอ้ยบรรยากาศดีคุณผู้ชมเพราะว่า อยู่ติดกับทาง แม่น้ำเจ้าพระยานู่นเลยนะคะ บรรยากาศสบายๆค่ะนู่นปลายเห็ดริเวอร์ฟร้อนท์นะคะ เราเห็นป้ายแล้ว นู่นคุณผู้ชม อยู่ในเขตของอำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองนะคะตำบลตลาดกรวดค่ะ